อวสานแม่ค้าสายจานหมุนพัดลมหมุนใครที่ทำแบบนี้อยู่เตรียมตัวนับถอยหลังได้เลยเพราะพี่โน้ตนะครับมีข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะครับคนที่ทำแบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถทำได้อีกต่อไปเพราะว่าอะไรหรอครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพี่โน้ตจะมาเล่า insight ให้ฟังเลยนะครับว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังคิดอะไรกับคนที่ทำระบบแบบนี้อยู่แล้วก็เตือนภัยสำหรับใครที่กำลังจะเตรียมเงินไปลงเรียนคอร์สพวกนี้ด้วยเนี่ยพี่โน้ตไม่ได้ห้ามในการไปลงเรียนนะแต่ให้ลองฟังคลิปนี้ให้จบดูก่อนแล้วลองชั่งใจดูอีกทีนึงเนาะว่าเรายังอยากจะลุยในแวดวงของการทำไลฟ์สดแบบจานหมุนหรือพัดลมหมุนอยู่หรือเปล่านั่นเองครับสำหรับบางคนนะครับที่ไม่รู้ว่าแม่ค้าแบบสายจานหมุนพัดลมหมุนมันคืออะไรตอนนี้เราสังเกตเห็นไหมว่าเวลาที่เราเข้าไปใน TikTok เนี่ยมันจะมีร้านค้าบางร้านเนี่ยที่เขาเนี่ยใช้วิธีการเอารูปมาแปะแล้วก็มีพัดลมหมุนบ้างมีตัวจานหมุนหมุนบ้างเพื่อทำให้ระบบเนี่ยมองว่าไลฟ์ตรงนี้เป็นไลฟ์สดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเอารูปมาแปะแล้วก็มีการกด rerun แล้วก็ทำให้ระบบเนี่ยมันเห็นว่ามันมีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือว่าจะเป็นจานหมุนนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วการทำแบบนี้ครับมันผิดกฎหลายอย่างมันสุ่มเสี่ยงหลายอย่างนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนปิดช็อปหรือว่าโดนปิดไลฟ์สดได้นั่นเองเพราะอะไรเดี๋ยวพี่โน้ตจะค่อยๆเล่าทีประเด็นให้ฟังนะครับว่าทำไมการทำแบบนี้เนี่ยมันถึงผิดกฎของทางระบบ TikTok Shop ด้วยครับสาเหตุข้อที่1นะครับที่เราทำแบบไลฟ์สดแบบจานหมุนเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงเรื่องตรงที่ร้านค้าเนี่ยจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนดูเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้วิธีการเอาเสียงเนี่ยที่มีการอัดไว้ในมือถือเนี่ยมากด rerun ไว้ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยบางทีเวลาลูกค้าเนี่ยมีการสอบถามมาเนี่ยร้านค้าเนี่ยก็จะไม่ได้มีการโต้ตอบเป็นแบบ real time ก็คือเขาจะใช้วิธีการเอาคลิปเสียงเนี่ยมาอัด rerun ไปเรื่อยๆแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยเสี่ยงกับการโดนปิดช็อปมากๆเลยเพราะว่าโดยปกติเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีกฎเขียนไว้ใน TikTok Shop Seller เลยนะครับว่าร้านค้าใดก็ตามที่ไลฟ์สดเนี่ยคุณจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยการทำแบบนี้มันไม่มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งก็จะทำให้ร้านเราเนี่ยเสี่ยงโดนปิดนั่นเองและข้อที่2ครับความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราเอาพัดลมมาหมุนหรือว่าเอาจานมาหมุนเนี่ยมันจะมีเรื่องของการทำ rerun เพราะการที่เราเนี่ยเอาเสียงของเราเนี่ยมาพูด rerun เรื่อยๆเนี่ยครับเอาจริงแล้วระบบเนี่ยเขามองว่าเรากำลังทำสำเนาซ้ำซึ่งตอนนี้พี่โน้ตเห็นในกลุ่ม TikTok Shop Thailand นะครับมีคนหลายคนที่มาบ่นว่าเขาเนี่ยเริ่มใช้เทคนิคนี้เนี่ยแล้วไม่สามารถที่จะทำได้แล้วเพราะว่าระบบเนี่ยเริ่มจับได้แล้วก็มีการแบนนั่นเองครับและข้อที่3นะครับสำหรับคนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยพี่โน้ตคิดว่าในการทำฟาร์มระบบพวกนี้ครับพอแค่นี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานครับพอมันมีคนทำเยอะขึ้นเนี่ยแรกๆเนี่ยเราอาจจะทำได้เพราะว่ามันยังมีคนทำไม่เยอะมากใช่ไหมแต่ว่าพอมันมีการเปิดสอนที่เป็นแบบสาธารณะแบบนี้ครับคนก็จะทำผิดกฎเยอะมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็จะสุ่มเสี่ยงนะครับมีหลายคนที่พี่โน้ตเห็นนะครับเขาลงทุนไปซื้อมือถือมาที่เตรียมจะทำฟาร์มต่างๆนะครับซึ่งพี่โน้ตบอกเลยครับว่าอันตรายมากๆเลยนะระมัดระวังไว้นะครับใครที่เตรียมจะลงทุนซื้อมือถือมา rerun เนี่ยคิดให้ดีก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะทำได้คุณอาจจะมีการหลบเลี่ยงได้แต่พี่โน้ตมั่นใจอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับมันจะมีการแบนในเรื่องเกี่ยวกับการทำจานหมุนแล้วก็ไลฟ์หมุนแน่นอนครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็คงจะมีคำถามว่าอ้าวพี่โน้ตแต่ว่าทำไมยังมีหลายคนเนี่ยที่เขายังไลฟ์สดได้นะเอาจริงๆเรื่องนี้พี่โน้ตได้มีการคุยกับทางเจ้าหน้าที่หลังบ้านด้วยเช่นกันว่าเอ๊ะปกติเนี่ยที่เรามีการเอาจานมาหมุนเนี่ยมันผิดกฎหรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดกฎนะครับเขายังไม่ได้มีการห้ามเป็นทางการถ้าพูดง่ายๆก็คือตอนนี้มันยังเป็นจุดโหว่อยู่แต่ตอนนี้เท่าที่พี่โน้ตคุยล่าสุดเนี่ยพี่โน้ตคิดว่าเขากำลังเตรียมการในการปรับนโยบายจะแบนคนที่ทำไลฟ์หมุนกับจานหมุนในเร็วๆนี้เพราะว่าหลายคนก็จะรู้ว่า TikTok เนี่ย เขาปรับเปลี่ยนเร็วมากๆเลย เพราะการที่ยังปล่อยให้มีระบบจานหมุนกับพัดลมหมุนแบบนี้ครับ มันจะทำให้คนที่มาดูไลฟ์สดอะรู้สึกน่าเบื่อ รู้สึกแบบไม่อยากดูต่อนะครับ ซึ่งอันเนี้ยพี่โน้ตอะอยากจะบอกไว้ว่ามันก็ยังมีการทำได้อยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นช่องว่างของระบบที่มันสามารถทำได้ก็จริง แต่ว่าเร็วๆนี้พี่โน้ตคิดว่าไม่นานครับ ระบบเนี้ยน่าจะไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เตรียมลงทุนทำฟาร์มเนี่ยคุณคิดให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะไปลงทุนเยอะๆ เพราะถ้าเกิดว่าคุณซื้อมือถือมา 10-20 เครื่องเนี่ยหลายๆหมื่นเนี่ยแล้วปรากฏว่าระเบียบมันปรับเปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่คุณลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยคุณอาจจะติดดอยก็ได้ครับหรือถ้าใครนะครับที่มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้หรือยังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมครับหรือตอนนี้นะครับมีใครที่ทำจานหมุนอยู่หรือว่าพัดลมหมุนหรือว่ามีเพื่อนของเราที่ทำอยู่เนี่ยแล้วโดนแบนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่โน้ตพูดเนี่ยเริ่มเป็นจริงอย่างที่พี่โน้ตพูดแล้วหรือยังครับถ้าใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกด repost กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักหรือถ้ามีคำถามใดๆเกี่ยวกับการทำไลฟ์สดที่เป็นแบบจานหมุนเนี่ยลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่โน้ตเนี่ยจะเลือกคำถามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ